สวัสดีค่ะ ความปลอดภัยในการทำงานคือการมีสภาพการที่ปลอดภัยพนักงานที่ทำงานปราศจากการเกิดอุบัติเหตุที่ส่งผลให้เกิดการบาดเจ็บต่อร่างกายชีวิตหรือทรัพย์สินในขณะที่ปฏิบัติงาน สาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุในการทำงานสามารถแบ่งออกได้เป็นหลายประเภท ซึ่งแต่ละประเภทสามารถส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุได้ในสถานการณ์ต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง เกิดจากความผิดพลาดของมนุษย์การประมาทการไม่ระมัดระวังหรือการละเลยความปลอดภัยเช่นการไม่สวมอุปกรณ์ป้องกันหรือการไม่ตรวจสอบสภาพเครื่องมือก่อนใช้งานการขาดทักษะขาดความรู้หรือทักษะในการใช้เครื่องมือหรืออุปกรณ์ต่างๆความเหนื่อยล้าเมื่อพนักงานรู้สึกเหนื่อยหรือเครียดอาจทำให้เกิดการตัดสินใจที่ผิดพลาดหรือมีสมาธิที่ลดลงการทำงานในภาวะความกดดันเช่นการรีบเร่งเพื่อทำงานให้เสร็จทันเวลาอาจทำให้เกิดความผิดพลาดได้ สอง เกิดจากอุปกรณ์หรือเครื่องมือที่ชำรุดเครื่องมือชำรุดหรือไม่ได้รับการบำรุงรักษา เครื่องมือที่มีการใช้งานบ่อยๆ หากไม่บำรุงรักษาอาจเกิดความเสียหายหรือไม่สามารถใช้งานได้ตามปกติส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุได้ การใช้งานเครื่องมือไม่ถูกต้อง เช่นการใช้เครื่องมือที่ไม่เหมาะสมกับงานนั้นๆ หรือใช้งานเกินขีดจำกัด สาม เกิดจากสภาพแวดล้อมในการทำงาน สถานที่ทำงานไม่เป็นระเบียบ เช่นพื้นที่ทำงานแคบหรือเต็มไปด้วยสิ่งกีดขวางที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุ สภาพแสงไม่เพียงพอการทำงานในที่ที่มืดหรือแสงไม่เพียงพออาจทำให้เกิดการมองไม่เห็นอันตราย สภาพอากาศและอุณหภูมิ การทำงานในสภาพอากาศที่ร้อนจัดหรือเย็นจัดอาจทำให้ร่างกายไม่สามารถทำงานได้เต็มที่อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ การขาดการฝึกอบรม การฝึกอบรมไม่เพียงพอ ผู้ปฏิบัติงานที่ขาดการฝึกอบรมเกี่ยวกับการใช้งานเครื่องมือหรือการปฏิบัติงานที่ปลอดภัยอาจทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ หก ปัจจัยทางจิตใจและสภาพร่างกาย การมีปัญหาทางจิตใจเช่นความเครียดหรือภาวะซึมเศร้าอาจส่งผลต่อสมาธิในการทำงาน การนอนหลับไม่เพียงพอ ทำให้เกิดสภาวะร่างกายเหนื่อยล้าหรือไม่มีสมาธิอาจเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุได้ การป้องกันการเกิดอุบัติเหตุในการทำงานเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยรักษาความปลอดภัยของพนักงานและองค์กรรวมถึงลดการสูญเสียที่อาจเกิดจากการหยุดงานหรือการรักษาพยาบาลที่มีค่าใช้จ่ายสูง ดังนั้นการดำเนินการในหลากหลายด้านเพื่อป้องกันอุบัติเหตุในที่ทำงานจึงเป็นสิ่งจำเป็นและสามารถทำได้ดังนี้ หนึ่ง การฝึกอบรมและการให้ความรู้เกี่ยวกับการปฏิบัติงานอย่างปลอดภัยและการใช้งานเครื่องมืออย่างถูกต้องรวมถึงการฝึกการรับมือกับเหตุการณ์ฉุกเฉิน สอง การสวมใส่อุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคลเช่นหมวกนิรภัย รองเท้านิรภัย ถุงมือ แว่นตานิรภัย ที่อุดหูที่ครอบหูป้องกันเสียงหน้ากากนิรภัยตามประเภทของงานที่ทำสาม การดูแลและบำรุงรักษาเครื่องและอุปกรณ์ตรวจสอบสภาพเครื่องมือและอุปกรณ์ให้มีสภาพพร้อมและปลอดภัยก่อนใช้งาน การซ่อมแซมทันทีที่พบความเสียหาย ซ่อมแซมหรือเปลี่ยนอุปกรณ์ที่ชำรุดเสียหายเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุจากการทำงาน ห้า การเตรียมพร้อมในกรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน การฝึกซ้อมเหตุฉุกเฉิน จัดการฝึกซ้อมกรณีเกิดอุบัติเหตุหรือเหตุฉุกเฉินเช่นการจัดอบรมหลักสูตรดับเพลิงขั้นต้น การฝึกซ้อมอพยพหนีไฟ และจัดให้มีการอบรมหลักสูตรการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ขอบคุณค่ะ